สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกคนนะคะ สู่ Ali's Magic Moment ค่ะ ในวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงในเดือนตุลาเนาะว่าคนราศีเมถุนเนี่ยในเดือนตุลาเนี่ยดวงเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค ก่อนจะไปฟังคำทำนาย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กับกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะ มาเริ่มเลย เริ่มที่เรื่องการเงินเนาะการเงินของคนที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยในเดือนตุลาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ภาพรวมนะคะ จริงๆการเงินอะมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากจากเดือนที่แล้ว จาก The Strength ไปเนี่ยมันยังคงเป็นการต้องเหนื่อยกับการหมุนเงินอยู่ แต่มันมีเข้ามาให้ใช้นะ ถ้าต้องจ่ายก็จ่ายได้อะแต่ในตอนนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีในการจะลงทุนเพิ่มหรือทำอะไรเพิ่มอะค่ะ ดูเหมือนดวงการเงินอะมันยังไม่ได้กระเตื้องขึ้นขนาดนั้นเนาะ มันยังอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายจำเป็นอะจ่อรออยู่แล้ว แทบจะใช้เงินตามใจไม่ได้เลย ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเลย ตอนนี้ต้องวางแผนการเงินให้ดี อย่างที่บอกว่าหาทันจ่ายก็จริงค่ะ แต่เกิดถ้ามันมีเหตุฉุกเฉินมาเนี่ย มันจะดูติดขัดไปหมดเนาะ เพราะว่าต่อให้ในเดือนนี้เราจะอยากลงทุนหรือทำอะไรเพิ่มอะ อย่างที่เราบอกไม่ใช่จังหวะที่ดีเนาะ ในเรื่องของการเงิน จากใบนี้ค่ะ ก็เตือนว่าตอนนี้อยู่เฉยๆดีกว่า นิ่งๆไปก่อนดีกว่า ถ้าอยากจะทำอะไรใหม่จริงๆ หรือจะมีการลงทุนนะ เรารู้สึกว่าในตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงของการหาข้อมูล หรืออาจจะเป็นช่วงของการแบบเรียนรู้เพิ่มดีกว่าค่ะ หาองค์ความรู้เพิ่ม แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้วางแผนการเงินในเนี่ยตั้งแต่นี้ไปจนสิ้นปีรีบวางแผนนะคะ จะทำอะไรยังไงบ้างเนาะ เผื่อจะช่วยให้ทุกอย่างมันโฟลว์ง่ายขึ้นด้วยตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ มาดูกันที่เรื่องการงาน การงานจะเป็นยังไงบ้าง การงานนะ โอเค เรื่องไหนที่เราคิดระหวังไว้โดยเฉพาะเรื่องของการย้ายงานเนี่ย มันอาจจะล่าช้าค่ะ แต่สำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานเนี่ย มีเกณฑ์สูงมากที่จะได้ทำแล้วได้ไปไกลด้วย ได้ไปไกลกว่าที่คิด ไกลขนาดไหนก็ไกลเท่าที่หวังค่ะ ใครหวังอยากย้ายไปต่างประเทศหรืออะไรแบบเนี้ย มีเกณฑ์ที่เรื่องเนี้ยจะคืบหน้าแล้วสมหวังในอนาคตไปอีกอาจจะยังไม่ใช่เดือนนี้เลยทีเดียวเนาะ แต่ถ้าเป็นการย้ายเฉยๆเนี่ย เปลี่ยนงานเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนบริษัทอย่างเงี้ย มีเกณฑ์สูงมากเลยค่ะ ถึงมันจะล่าช้าแบบพ่วงมานานหลายเดือนหรือยังไม่ใช่จังหวะมานานเนี่ย ตอนเนี้ยเป็นจังหวะแล้ว เป็นจังหวะที่ดีที่เราควรจะดำเนินการเนาะ แล้วก็ จาก7ถ้วยตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าเรายังอยู่ที่เดิม ถ้าเราไม่ได้ย้ายงานทั่วไปเราเป็นยังไง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอะค่ะ ที่กระทบถึงเรา เช่นเปลี่ยนเจ้านาย เปลี่ยนคนในแผนก เปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้กระทบถึงเราแน่นอนเนาะ แล้วก็เรื่องที่คิด เรื่องที่หวัง รอไปก่อน ยังไม่เกิด จะเกิดไหม จะเกิดค่ะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ รอไปก่อนนะ มาดูเรื่องต่อมาค่ะ เรื่องความรัก รับความรักของชาวเมถุนเนาะ จะเป็นยังไง เริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวเมถุน ความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ย เอาล่ะ สำหรับคนที่โสดนะ จะเจอใครบางคนค่ะ จะเจอใครบางคนเข้ามา ซึ่งดูแล้วถูกอกถูกใจเรามากอะ สเปค ประมาณเนี้ย สเปคเลย แต่ถามดีไหม เราว่าไม่ดีค่ะ ยังไม่ใช่คนที่ดีหรือคนที่ใช่ จะมีโอกาสไม่ได้ไปต่อสูงมาก เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวอะ เป็นทรงว่ามีตัวเลือกเนาะ รอก่อน ถามว่ามีคู่ที่ดีไหม มีคนที่ดีเราอยู่ไหม มีค่ะ จากใบนี้มี แต่อาจจะยังต้องใช้เวลา ต้องรอไปก่อน ตอนเนี้ย คนที่เจออยู่ตอนเนี้ย ยังไม่ค่อยดีอะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ โอ้ จาก2ใบเนี่ย แล้วก็ ระมัดระวังด้วยนะว่าเขาอาจจะไม่ใช่แค่แบบมีตัวเลือกอื่นอะ อาจจะเจอคนที่แบบเอาเปรียบในหลายๆอย่างอะค่ะ ลองสังเกตดูดีๆนะ ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ โอเค ต่อมามาดูที่คนมีคู่ คนมีคู่มีคนคุยแล้วจะเป็นยังไง เอาล่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนาะ ถ้ามันมีเรื่องอะไรค้างคาใจอะค่ะ ควรจะพูดคุยกันไปแบบตรงๆเลยดีที่สุด การพูดคุยกันไปแบบตรงๆเลยเนี่ย จะทำให้เรื่องคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ อย่างน้อยที่สุดนะ เคสที่เราแลที่สุดคือดีสำหรับเรา เราโอเค เราแฮปปี้กับการเคลียร์พูดกันตรงเนี้ย โล่งใจ เป็นไปในทางที่บวกมากขึ้น แต่ความสัมพันธ์เนี่ย จาก2ใบเนี้ย มันก็อาจจะยังไม่ได้ราบรื่น 100% นะคะ มันอาจจะมีเรื่องของต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ หรือต่างคนอาจจะมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ ทำให้ มันก็ยังเป็นความแบบห่างเหินอยู่เล็กๆเนาะ ประมาณนี้ แต่ภาพรวมก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เรายังไม่ได้มองเห็นการเลิกลาหรืออะไรแบบนั้นนะ เพราะว่าจริงๆ The Moon ไปเนี้ยเรามองว่ามันเป็นความอึดอัด ความไม่เข้าใจ ความไม่รู้จะทำยังไง ไพ่แนะนำให้คุยไปตรงๆดีกว่า คุยไปตรงๆ บอกออกไปตรงๆ มีอะไรจับเข่าคุยกันด้วยเหตุผล ด้วยเหตุผลนะ จะดีที่สุดนะคะ ต่อมา บทเรื่องความรักและเรามาดูเรื่องที่ต้องระวังหรือเป็นเรื่องที่ไพ่อยากจะบอก ไพ่อยากจะบอกอะไร คนราศีเมถุน มา โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนค่ะ ถ้าในช่วงนี้มีเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เข้ามา อย่ารีบร้อนตัดสินใจค่ะ ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่จะซื้อหรือขายอะไรที่เป็นแบบอสังหาหรือสินทรัพย์ชิ้นใหญ่เนาะ ใจเย็นๆค่อยๆรอไปก่อน แต่โดยภาพรวมจะมีข่าวดีเข้ามา ซึ่งข่าวดีเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นและมาแค่ข่าว แต่ว่ามันก็เป็นข่าวดีที่ดูแล้วตัวเราจะ แฮปปี้กับมันมากๆ ส่วนเรายังขอย้ำอีกทีเนาะ ไพ่ออกมาคล้ายๆเดิมเลยเรื่องการลงทุน คือถ้าต้องลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างหรือเริ่มอะไรใหม่อะค่ะ ขอให้ตัวเราเนี่ย สะสมองค์ความรู้หรือหาความรู้เรื่องเกี่ยวกับที่สิ่งที่จะต้องทำอะเพิ่ม หาเพิ่มสักหน่อย เพราะว่าไม่งั้นนะถ้าเรามีความรู้ไม่มากพออะ จะโดนเอาเปรียบหรือว่างานมันจะไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ ในเรื่องสุขภาพเราเห็นเรื่องความเครียดเป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็โรคไหนที่เคยเป็นน่ะ พอเครียดมากๆระวังมันจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะ ความเครียดมันน่ากลัวนะ มันแบบ ทำให้แบบป่วยได้หลายอย่างเลย ชาวราศีเมถุนต้องระวังตรงนี้เนาะ ยิ่งสำหรับใครที่ ใช้ความคิดในการทำงานเยอะๆอะค่ะ ดูจะเป็นช่วงที่หนักหน่วงสำหรับคุณเหมือนกัน โอเค ต่อมาค่ะ ทำบุญแบบไหนดีเพื่อเสริมดวง โอ้โห คือแทบจะไม่จำกัดเลยเนาะ ทำบุญแบบไหนก็ได้ ยิ่งถ้าเป็นระหว่างไปทำงานค่ะ เดินทางไปทำงาน ไปกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย ชวนกันทำบุญ จะดีมาก จะมีความสำเร็จรออยู่ จริงๆด้วยการทำบุญที่ว่าเนี่ย เราว่าเน้นเรื่องการทำกับวัดนะคะ ไปทำที่วัด หรือเน้นการสวดมนต์ทำสมาธิได้จะดีมาก จะดีมาก แล้วก็ ขอเรื่องไหนก็ได้เลยนะ จะเป็นเรื่องความรักเรื่องเงินอะไรก็ตามอ่ะ แต่ถ้าเป็นเราเราจะขอให้มีความสุข ขอให้สมหวัง เรื่องไหนก็ตามขอให้มีความสุขและสมหวังในเรื่องที่ต้องการ ประมาณนี้ค่ะ โอเค นี่คือภาพรวมเนาะสำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ โอเค เพื่อนๆ รู้สึกยังไงบ้างก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะ เวลาที่เราอัพคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะคะ ยังไงในเดือนตุลาคมนี้เนาะ เราก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาทุกวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ